คนเดินมานะครับผมตึ๊กตึ๊กตึ๊กแบบเฮ้ยคนมาทางซ้ายหันฟับคนมาทางขวาหันควับหรือว่าแบบเราจะหันเป้ารอเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าแยกเสียงได้แม่นยำมากๆเลยแล้วก็ดูดิโอ้โห มันเข้ากันขนาดไหนอ่ะนะครับ นะเป็นไงครับเพื่อนเท่หรือเปล่าครับสวัสดีครับเพื่อนวันนี้นะครับ adpok ก็จะมารีวิวหูฟัง Signo eSport นะครับผมราคาหลักร้อยคุณภาพหลักพันนะครับบอกว่าหูฟังตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับแต่ทาง Signo eSport นะครับผมเขาออกหูฟังรุ่นใหม่มานะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่เป็นสีขาวนะครับใครกำลังอยากได้หูฟังสีขาวราคาถูกคุณภาพดีนะครับแยกเสียงซ้ายขวาดีมากนะครับผมลองเอาไปเล่นเกม Valorant นะครับบอกเลยว่าติดหนึ่งในห้านะครับผมโหแยกเสียงซ้ายขวาแบบคนเดินมานะครับผมตึ๊กตึ๊กตึ๊กแบบเฮ้ยคนมาทางซ้ายหันฟับคนมาทางขวาหันควับหรือว่าแบบเราจะหันเป้ารอเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าแยกเสียงได้แม่นยำมากๆเลยแล้วก็ในส่วนของเสียงไมค์เสียงก็ดีมากๆอีกด้วยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวในส่วนของการออกแบบการดีไซน์ต่างๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูคลิปแนะนำคลิปเต็มได้เลยนะครับผมคลิปนั้นก็ผมได้ทำการทดสอบซอฟต์แวร์นะครับผมก็คือหูฟังรุ่นนี้มีซอฟต์แวร์มาให้เราด้วยผมในการสามารถปรับแต่งเสียงพูดหรือว่าจะปรับ ระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง จำลองก็ได้เช่นกันนะครับผมถือว่าคุ้มมากนะผมในราคา แปดร้อยเก้าสิบ นะครับถ้าใครดูแล้วสนใจก็สามารถสั่งซื้อกับ adpok ได้เลยผมในส่วนของเครื่องคอมเครื่องนี้นะผมก็เป็นสีขาวนะครับดูดิโอ้โห มันเข้ากันขนาดไหนอ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องของคุณลูกค้าที่สั่งประกอบเข้ามาผมใครที่ดูนะครับผมนอกจากดูรีวิว gaming แล้วนะผมถ้าใครกำลังหาร้านประกอบคอมนะครับผมร้าน adpok ก็รับประกอบคอมแล้วจัดสเปคคอมจะส่งฟรีทั่วไทยเลยผมถ้าสนใจคอมพิวเตอร์ก็สามารถทักมาหา adpok ได้เลยผมสองช่องทางนะก็มีทางเพจแล้วก็ทางไลน์ผมสะดวกช่องทางไหนก็ทักมาได้เลยนะผมเดือนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับยังไงก็รีบทักมาได้เลยนะผมก่อนของจะหมดก่อนราคาจะขึ้นนะครับอ่ะในส่วนของหูฟังตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูฟีเจอร์คร่าวๆนะครับผมก็นั่นแหละครับเป็นสีขาวแล้วก็ซ้ายขวาเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับผมแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับแล้วก็มี controller นะครับในการ เปิดปิดไฟนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ผมสะดวกสบายแล้วก็เปิดปิดไมค์ได้นะครับสายก็ค่อนข้างใหญ่หนาดีนะผมแข็งแรงคงทนแล้วก็ยาวมากด้วยนะผมเราสามารถแบบว่าเสียบสายที่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับใครที่แบบโต๊ะคอมอยู่กับ เตียงนอนใช่ไหมครับเราเปิด Netflix เปิด YouTube นะครับช่อง adpok ดูรีวิว adpok เนี่ยนะครับก็ลากมาเลยลาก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 นะครับ เอาไปนั่งบนหัวเตียงแล้วก็ดูหนังยาวๆได้เลยนะครับคือมันโอ้โหยาวมากผมหรือว่าใครที่แบบเออห้องน้ำใกล้กับโต๊ะคอมนะครับจริงๆก็ลากไปห้องน้ำเลยก็ได้ผมการดูหนังการฟังเพลงจะได้ไม่ขาดช่วงนะครับอ๋อแล้วก็มีรีวิวอีกหนึ่งอ๋อจริงๆผมมีอีกสองตัวนะผม Product Signo ที่รอต่อคิวรีวิวนะครับก็จะเป็นในส่วนของ จอยนะครับแล้วก็คีย์บอร์ด ที เค แอล นะผมใครหาคีย์บอร์ดขนาดกระทัดรัดอยู่นะครับก็รอรีวิวกันได้เลยนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูรูปร่างหน้าตาการออกแบบการดีไซน์กับหูฟังรุ่นใหม่รุ่นนี้ของทาง Signo eSport ผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาละครับแล้วก็มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่เรามาดูสองฟีเจอร์ก่อนนะครับหูฟังตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะราคาหลักร้อยแต่ก็ให้ประกันแบบอุ่นใจเลยนะครับสองปีเต็มนี่แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง surround นะครับน้ำหนักเบามีรีโมทคอนโทรลเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี นะครับส่วนนี้ก็เป็นฟีเจอร์นะผมยืดหยุ่นต่อการใช้งานนะครับมีรีโมทคอนโทรลสะดวกสบายต่อการปรับตั้งค่าต่างๆนะครับแล้วก็นุ่มนิ่มนะครับใส่สบายหูมีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้นะครับแล้วก็มีซอฟต์แวร์ด้วยนะครับผม เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับก็คุ้มค่ามากๆเลยนะผมราคาถูกแล้วก็ให้โปรแกรมมาปรับลูกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของเขานะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูหูฟังกันใกล้ๆเลยครับนี่ เป็นไงครับสวยงามมากๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นไมค์นะครับไมค์ก็ดัดงอได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สีแดงนะครับ นี่ก็ดูสวยงามดูเป็นเกมมิ่งมากๆนะครับแล้วก็นี่ครับในส่วนของ ตรงนี้นะครับเป็นสีเทาด้านสวยงามแล้วก็ นุ่มนะครับคืนตัวก็ค่อนข้าง ไวนะครับแล้วก็ หนาพอสมควรเลยนะครับก็ใช้ได้ไปนู่นแหละครับผมหนึ่งปีสองปีนะครับไม่แบนเร็ว อ่านี่ครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรูค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทำให้การแยกเสียงน่าจะดีนะอ่าอันนี้ก็จะเป็น ที่บุไว้นะผมเวลาเราสวมใส่มันจะได้ไม่ค่อยเจ็บศีรษะนะครับก็นุ่มดีนะนุ่มนะครับ นุ่มแล้วก็การปรับระดับนะครับก็ปรับได้ประมาณนี้นะครับตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี่ครับ นี่อันนี้ก็บ่งบอกครับผมเล็บซ้ายและขวานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มีโลโก้ Signo eSport นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับจะเป็นแบบ จะเป็นแบบ พื้นค่อนข้างเงาสะท้อนแสงเลยนะครับดู สวยงามพรีเมียมมากๆเลย นะครับแล้วก็ไฟ อาร์ จี บี ก็จะประมาณนึงนะครับไม่ได้แบบสีเข้มอะไรมากมายปรับโหมดไฟได้แค่โหมดเดียวก็คือมันจะวิ่งออโต้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ปรับไฟ จะได้เห็นไฟ อาร์ จี บี กันใกล้ๆนะครับอันเนี้ยเห็นไหมครับ ไฟจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะปรับแสงกล้องให้ใหม่นิดนึงแล้วกัน นี่ครับสีไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะแบบอ่อนๆหน่อยนะครับนี่แต่ก็ ดูสวยงามนะครับแล้วก็สายครับผมจะเป็นสี สีเทาครับผมสีเดียวกันกับในส่วนของ ear cup ต่างๆแล้วก็ ในส่วนของ controller นะครับ controller จะไม่มีไฟนะผมแต่บางรุ่นของ Signo จะมีไฟด้วยนะครับมันจะมีไฟ อาร์ จี บี ตรง controller ด้วยนะครับมันจะมีบางรุ่นนะผมเคยรีวิวไว้อยู่ไปหาดูกันได้นะครับหูฟัง Signo ในส่วนการปรับตั้งค่านะครับตัวนี้ก็เป็น ปุ่ม อันนี้เป็นปุ่ม mute ไมค์นะครับส่วนนี้เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่มปิดไฟ นะครับอ่ะ แล้วก็ในส่วนของ การรีวิวนะครับการใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับแล้วก็การเล่นเกมสามารถดูคลิป แนะนำท้ายคลิปผมได้นะนะครับเพราะว่ามันก็จะเหมือนแบบเป็นการรีวิวซ้ำแหละนะครับก็เพื่อนๆสามารถไปดูแยกแล้วกันเพราะว่ามันแตกต่างแค่สีเท่านั้นเองนะผมนอกนั้นก็ประสิทธิภาพก็น่าจะเหมือนกัน นะครับโอเคก็ ประมาณนี้เลยครับผมถ้าเพื่อนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปอกด้วยนะครับใครสนใจคอมก็ทักมาได้ใครสนใจ gaming gear Signo ก็ทักมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ